เครื่องซักผ้า LG นะครับ ขึ้นโค้ดนี้ LE1 นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กก่อน LE1 หมายความว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ มอเตอร์นะครับ ลองดูที่ร่องด้านข้างก่อนนะครับ มันจะมี พวกเหรียญเข้าไปติดนะครับ ตัวนี้ถังเป็นสแตนเลส โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว แน่นตึบ เดี๋ยวต้องเอาครีมมาดึงออกนะครับ เนี่ยครับ มือดึงไม่ออกนะครับ ต้องใช้ครีม ได้ยินเสียงไหม มันอยู่ในน้ำนะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ระวังไฟช็อต มันมีปัญหาเกี่ยวกับ มอเตอร์ บางที มอเตอร์ขัดตัวจริงๆนะครับ สายไฟมีปัญหา แต่เบื้องต้นเนี่ย ที่เจอตอนนี้ก็คือเหรียญเข้าไปติด <coughs> เจอแล้วนะครับ โอ้โห เห็นปะถังมันเป็นสแตนเลสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหรียญเข้าไปขัดแล้วมันก็กัดเหรียญขนาดนี้เลยนะครับ ถังมัน เนี่ยนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ ถังก็สแตนเลส ไอแป้นตรงกลางที่ซักก็ เป็นสแตนเลสนะครับ เพราะฉะนั้นมันถ้าเหรียญเข้าไปขัด มันก็จะกัดอย่างนี้นะครับ ใคร มีปัญหาโค้ดนี้นะครับ ลองดูเอามือล้วงๆเข้าไปดูนะ ถอดปลั๊กก่อน ตามร่องระหว่างแป้นตรงกลางกับขอบถังนะครับ มันจะมี ร่องอยู่แล้วเหรียญเข้าไปติดนะครับ